ไปต่อกันที่เบื้องหลังกองละครสายลับสามมิตินะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นฉากแรกที่พระนางมาเจอกันค่ะป๋อณัฐวุฒิแล้วก็น้ำตาลพิจักขณานะคะ ฉากแรกนี่พี่ป๋อก็รับบทหนักเสียแล้วค่ะ
แค่วันแรกที่พระเอกปอณัฐวุฒิกับสาวน้ำตาลพิจักขณาเข้าฉากด้วยกันในละครสายลับสามมิติของค่ายชลลัมพี ก็ดูเหมือนหนุ่มปอก็ต้องรับบทหนักแล้วค่ะ กับฉากที่สายลับเชนอุ้มปลายฟ้ากระโดดลงจากระเบียง ถึงแม้จะไม่ได้กระโดดลงจากระเบียงจริง ๆ แต่พระเอกพ่อลูกอ่อนก็ต้องอุ้มสาวน้ำตาลค้างไว้ ด้วยมาดแมนๆหลายต่อหลายเทค เป็นที่มาของคำว่าบทหนักของฉากนี้ค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ มาวันแรกก็ ให้พี่ป๋ออุ้ม <laughs> แบกรับน้ำหนัก
สบายมากครับ แต่ว่าคือต้องอุ้มแล้วกระโดดเนี่ย
กระโดดด้วย
<laughs> อาจจะต้องคิดนิดนึงเขาก็เลยบอกว่าไม่ต้องอุ้มหรอกดีแล้ว กระโดดตัวเปล่าๆดีกว่าอะไรเงี้ยครับอุ้ยไม่หนักเขาตัวเบาเขาหนัก40กว่าใช่ไหม
โอ้ใช่ค่ะพี่
บอกคือเป็นฉากที่ ได้กัน
<laughs> พี่คิดไปเองค่ะในเรื่อง เชนคิดไปเองค่ะ ว่าแบบได้เสียกันแล้วอะไรอย่างนี้ แต่ว่าความจริงเราไม่ใช่
เชนก็บอกว่าแบบเฮ้ยในที่สุด ผู้ชายเนี่ยก็จะต้องรับผิดชอบฝ่ายหญิง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ต้องรับผิดชอบเขานี่เขาก็พยายามจะหนี
การถ่ายทำเรื่องราวแนวแอคชั่นแฟนตาซีของพระเอกในหนังรุ่นเก่า ที่หลุดออกมาในยุคปัจจุบันกับตำรวจสาว ที่ปลอมตัวมาสืบเรื่องราวของเขา ในละครสายลับสามมิติเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น รอติดตามเบื้องหลังการถ่ายทำสนุกๆในครั้งต่อไปค่ะ สายฝนชีช้างรายงาน
กระถางจริงหรือเปล่านะ
นั่นน่ะสิ
โหเจ็บหน้า